องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มอบหน้ากากอนามัยให้กับทางโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ ที่ตึกสุจินโนโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นายบุญเลิศบูรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มอบหน้ากากอนามัยจำนวน 10,000 ชิ้นให้กับผู้บริหารโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 ในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยวัฒน์บำรุงกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่กล่าวว่าโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่มีคนเข้าออกวันละหลายพันคนซึ่งโรงพยาบาลมีจุดคัดกรองคนไข้เทอร์โมสแกนและผู้ที่มาใช้บริการก่อนเข้าตึกถึง 8 แห่งนอกจากนั้นยังได้คัดประวัติคนไข้เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 สำหรับการใช้หน้ากากอนามัยของแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลต้องใช้ถึง 4,000 ชิ้นต่อวันทางโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ยังขาดแคลนหน้ากากอนามัยอีกเป็นจำนวนมากและพร้อมที่จะรับบริจาคหน้ากากอนามัยจากผู้มีจิตศรัทธาทุกวันอีกด้วยค่ะ